เยอะแล้วเนาะ จะร้องเพลงช้าๆเหมือนเด็กๆก็ไม่ได้ต้องเพลงสไตล์แบบแค่เต้นบ้างนิดหน่อยจะดูน่ารักไง เธอนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์พี่และหา แจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้าหน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าเลยบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบังอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ ที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
อ่าจบแล้วเพลงจบแล้วโอ้โห
โถ่เหงื่อยังไม่ออกเลยจบซะแล้ว
เหงื่อยังไม่ออก
โถ่ยังไม่ได้เต้นให้มันสุดยอดเลยไง
ถ้าทราบแล้วก็ทำไมทูลไทยต้องเต้นตลอด
เพราะอะไร
หยุดไม่ได้เส้นยึด
ทำไมต้อง ไม่ได้ส่งสี่เดือนยึดแล้วหรอ
ยึดยึดยึดแล้วน่าจะยึดมาสองเดือนแล้ว เออ
ขอบคุณครับ
เออ
วันนี้ก็มาเป็นเกียรติกับพี่อาจารย์ เพราะว่าทูลไทยก็ไม่ได้ทุกทุกครั้งยามใดที่ทูลไทยว่างพี่อาจารย์เชิญก็ไม่มีคำว่าปฏิเสธมาด้วยใจเพราะว่าพี่อาจารย์ให้ใจผมผมให้ใจพี่อาจารย์ผมให้ใจพี่โส
เออ
มีอะไรก็ถึงกันสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่ารังเกียจศิลปินอย่างผมเลยปีนี้ก็สี่สิบเจ็ดปีเต็มแล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่เบื่อผมทูลไทยขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับแต่ที่ไม่ตกทำไมกันเหรอครับ
เขาเก่าตบยุงอยู่ เขาตบยุงอยู่ยุงเยอะโอ้โหถามว่าทำอะไรอยู่
ขอบคุณสูงขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ครับวันนี้ทูลไทยเล่นเกมท่านชมครับยังไงก็ ขอเพียงว่าหนึ่งในใจของท่านมีทูลไทยที่ยังเล่นลิเกท่านชมยังมีความสนุกฮาเฮเหมือนเดิมครับ
ครับ
นะครับก่อนจะพบกับศิลปินผู้นี้ในฐานะที่ผม เออมีตำแหน่งนะอยู่ในสมาคมของคุณพ่อ
ฮะฮะ
นายกลิเก
ใช่ใช่ใช่
แห่งประเทศไทย
อ่า
นี่อะไรนะสมุอะไร
สมุสมุบัญชี
ไม่ใช่อะไร
สมุ
อุปนายก
โอปนายกอ๋อ สมุ
พอดีว่าผมพูดผมพูดไม่ถูกเพราะว่า
อาสมุ อาสมุ
เสื้อผมสั่งตัดไปยังไม่เสร็จไง
เนอะ
ใช่ยังไม่เสร็จเวลาออกงานทีก็ยืมพีเอลบ้าง
เออ อ่า
ยืมเอ่อเสมียนของพี่เอฟบ้างอ่าใช่
อ่าอ่า ทำไมไม่ตัดเลยยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับตอนนี้สั่งตัดอยู่ครับนะครับช่วงนี้ขอฝากคุณพ่อผมนะครับท่านเป็นนายก
ครับ
สมาคมลิเกแห่งประเทศไทย
อ่า
มีข่าวดีที่คุณพ่อจะบอกท่านครับขอฝาก